อเมริกาว้าว หน่วยรบพิเศษไทย ยึดภูมะเขือได้ยังไง มีอยู่วันหนึ่ง ณ พรมแดนที่เงียบสงบระหว่างไทยและกัมพูชา ทหารไทยกลุ่มเล็กๆ ได้ขึ้นไปปฏิบัติภารกิจบนภูเขาที่ชื่อว่า ภูมะเขือ ภูเขาที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อ แต่ผลลัพธ์จากปฏิบัติการครั้งนี้กลับทำให้ทั้งโลกต้องหันมามอง ภาพของธงชาติไทยที่โบกสะบัดเหนือยอดเขาถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งสื่อใหญ่ๆ และนักวิเคราะห์ด้านการทหารจากทั่วโลก ต่างยกให้ปฏิบัติการนี้เป็นตัวอย่างของความสามารถที่เหนือความคาดหมาย ถึงขนาดที่อเมริกายังต้องออกปากว่า หน่วยรบพิเศษไทยนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่บนภูมะเขือ ทำไมแค่ภารกิจเล็กๆ ถึงสั่นสะเทือนไปถึงวงการการทหารระดับโลกได้ ภูมะเขือไม่ใช่แค่ภูเขาลูกใหญ่ยักษ์ แต่ความสำคัญของมันไม่ได้อยู่ที่ขนาด หากแต่อยู่ที่ชัยภูมิทางยุทธศาสตร์ที่มันตั้งอยู่ ภูเขาแห่งนี้ทำหน้าที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ที่คุมเส้นทางเข้าออกและการเคลื่อนกำลังพลตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาในบริเวณนั้น หากใครสามารถยึดภูมะเขือได้ ก็เหมือนได้กุมความได้เปรียบในการควบคุมทางขึ้นลงทั้งหมด และก่อนหน้านี้จุดยุทธศาสตร์แห่งนี้ถูกกองกำลังฝั่งตรงข้ามเข้ามายึดและสร้างฐานที่มั่นเอาไว้ ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่ออธิปไตยของไทย กองทัพไทยจึงตัดสินใจส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปจัดการภารกิจนี้ แต่การเข้ายึดพื้นที่ที่ฝ่ายตรงข้ามนี้ใช้ภูมิที่ดีกว่า และเตรียมพร้อมรับมืออยู่แล้วไม่ใช่เรื่องง่าย นี่คือภารกิจที่เสี่ยงตายขั้นสุด และเดิมพันคือศักดิ์ศรีและความมั่นคงของประเทศ ยุทธวิธีที่เหนือชั้น และการบุกยึดที่เงียบเชียบ ปฏิบัติการครั้งนี้หน่วยรบพิเศษไทยไม่ได้บุกเข้าโจมตีแบบปั้งปั้งยิงรัวๆตามแบบหนังแอคชั่นฮอลลีวูด แต่พวกเขาเลือกใช้ยุทธวิธีที่ละเอียดและแยบยลกว่านั้นมาก พวกเขาใช้ความชำนาญในการเคลื่อนที่แบบพรางตัวในเวลากลางคืน เลี่ยงการตรวจจับทุกวิถีทาง เพื่อให้เข้าไปใกล้เป้าหมายมากที่สุด การเคลื่อนพลเป็นไปอย่างเงียบเชียบ ราวกับเงาที่ซุ่มรอจังหวะ เมื่อเขาถึงพื้นที่ พวกเขาไม่ได้พุ่งเป้าไปที่การยึดภูเขาทันที แต่เลือกที่จะตัดเส้นทางเสริมกำลังของฝ่ายตรงข้ามก่อนเป็นอันดับแรก กระเช้าที่ฝ่ายตรงข้ามใช้ลำเลียงเสบียงและกำลังพลถูกตัดขาด บันไดทางขึ้นหลักที่ฝ่ายตรงข้ามสร้างไว้เพื่อความได้เปรียบถูกทำลายจนใช้งานไม่ได้อีกต่อไป พูดง่ายๆก็คือ อยากขึ้นมาก็ขึ้นมาได้ แต่ลงไปไม่มีนะครับ การกระทำนี้ไม่ใช่แค่การโจมตี แต่เป็นการทำลายขวัญและกำลังใจของฝ่ายตรงข้ามอย่างรุนแรงทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนถูกโดดเดี่ยวอยู่บนยอดเขา รอเวลาที่จะถูกจัดการในไม่ช้า ชัยชนะที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลก ปักธงเสียงฮือฮา และแล้วก็มาถึงช็อตประวัติศาสตร์ที่ทำให้โลกตะลึง ภาพของทหารไทยที่ปักธงชาติไทยลงบนยอดภูมะเขือไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพถ่ายธรรมดาธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของชัยชนะที่ได้มาด้วยความกล้าหาญและความสามารถที่แท้จริง ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียและสำนักข่าวต่างประเทศมากมาย ไม่ใช่แค่คนไทยที่ได้เห็น แต่ต่างชาติก็แชร์กันเต็มโลก สำนักข่าวหลายแห่งต่างประเทศ เช่น บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น หรือแม้แต่สำนักข่าวที่เชี่ยวชาญด้านการทหารโดยเฉพาะ ต่างลงความเห็นตรงกันว่า นี่ไม่ใช่แค่การยึดพื้นที่เล็ก ๆ แต่มันคือการโชว์พลังของหน่วยรบพิเศษไทย ให้ชาวโลกได้เห็นอย่างเป็นทางการ เป็นการตอกย้ำว่ากองทัพไทยมีขีดความสามารถที่น่าเกรงขามไม่แพ้ชาติใดในโลก เบื้องหลังความสำเร็จที่มาจากการฝึกอันสุดขีด เบื้องหลังโคตรโหด แต่คุณรู้ไหมครับ ที่พวกเขาทำได้แบบนั้นไม่ใช่เพราะโชคช่วยหรือดวงดี แต่เป็นเพราะการฝึกที่โหดจนแทบจะเรียกได้ว่าเหนือมนุษย์ หน่วยรบพิเศษไทยต้องผ่านการฝึกที่หนักหน่วงชนิดที่คนธรรมดาไม่มีทางทนได้ พวกเขาต้องฝึกเดินผ่านในระยะทางนับร้อยกิโลเมตร ต้องเอาชีวิตรอดในภูเขาด้วยเสบียงที่จำกัด ต้องกินทุกอย่างที่หาได้เพื่อการเอาชีวิตรอด ไม่ว่าจะเป็นงูหรือตะขาบ การฝึกที่แสนสาหัสนี้มีจุดประสงค์เดียวคือการปลูกฝังสัญชาตญาณนักรบ และความอดทนที่ไม่ยอมแพ้ เพราะในสมรภูมิรบจริง ไม่มีคำว่าถอย ไม่มีคำว่ายอมแพ้ นี่คือเหตุผลที่เมื่อพวกเขาต้องปฏิบัติภารกิจจริง พวกเขาจึงไม่เคยถอยแม้แต่ก้าวเดียว และพร้อมจะสู้จนกว่าจะได้รับชัยชนะ สายตาของมหาอำนาจกับคำถามที่ซ่อนอยู่ การเมืองโลก แน่นอนว่าความสำเร็จครั้งนี้ทำให้ชาติมหาอำนาจอย่างอเมริกาต้องร้องว้าว ไม่ใช่แค่เพราะไทยดูเท่เฉยๆ แต่เพราะพวกเขาได้เห็นแล้วว่าประเทศเล็กๆ อย่างไทย มีศักยภาพทางการทหารที่แข็งแกร่ง และน่าจับตามองอย่างแท้จริง ซึ่งอาจทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจตามมาว่า อเมริกาชมไทยเพราะทึ่งในความสามารถจริง ๆ หรือเพราะเขากำลังจับตาไทยในฐานะพันธมิตรยุทธศาสตร์ในภูมิภาคที่กำลังมีความขัดแย้ง และมีความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือไม่ บทสรุปและคำถามชวนคิด เรื่องราวทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบนยอดเขาเล็ก ๆ แต่สะเทือนไปทั่วโลก เป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าความแข็งแกร่งไม่ได้วัดกันที่ขนาดของประเทศ แต่คือความสามารถ ความมุ่งมั่น และหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของทหารทุกนาย ที่พร้อมจะปกป้องแผ่นดินไทยสุดชีวิต แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าถ้าวันหนึ่ง ประเทศไทยต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายระดับโลก หรือต้องลงสนามจริงกับมหาอำนาจ วันนั้นโลกจะประเมินเราแค่ประเทศเล็ก ๆ อยู่หรือเปล่า